สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้นะคะ ก็ถักคล้ายๆตัวหมวกบักเก็ตนะคะ แต่ตรงปลายจะโค้งนะคะ ซึ่งตัวแอดมินเองเห็นทางทีวีนะคะ ก็เห็นมันแปลกตาดีก็เลยลองมาถักดูนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราเริ่มวิธีถักกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะคะแอดมินก็จะใช้ไหมเส้นใหญ่นะคะไหม หก เอ็ม นะคะ ก็เหมือน หก พายนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์เดียวนะคะ จบงานเลยนะคะ แล้วก็ pattern ลายแล้วก็ขนาดไซส์ของเรานะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเรานำไหมแล้วก็เข็มมาค่ะ แล้วก็นำไหมมานะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะ วันนี้ก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่นะคะ ใช้เบอร์เดียวจบงานเลยนะคะทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มนะคะ ลอดห่วงไปนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำลายคอทอนะคะ หรือว่าลาย X นะคะ ไปทั้งหมด หก ครั้งค่ะ ค่ะสำหรับลาย X นะคะ ก็แทงเข็มลงไปเก็บไหมผ่านขึ้นมาได้สองห่วงดึงไหมผ่านทั้งสองห่วงนะคะ ก็เราก็จะทำลายคอทอหรือว่าลาย X นะคะ ลงหลักเดียวกันทั้งหมดนะคะ เราค่อยดึงปลายไหมเข้า ดึงจำนวนหกหลักนะคะ เข้ามาหากันนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าถักไม่ทันหรือว่ายังไงนะคะ บนสามจุดวิดีโอนะคะ มีที่ปรับให้วิดีโอเล่นช้าหรือว่าเร็วขึ้นได้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะก็ดึงปลายไหมนะคะ ให้จำนวนนะคะเจ็ดหลักที่รวมกับโซ่นะคะ ขยับเข้าหากันนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงบนโซ่นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านนะคะ หรือว่า จบ รอบนะคะด้วย slip stitch นะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านนะคะ แถวนี้นะคะเราก็จะมีการจบแถวด้วย slip stitch นะคะ แต่แถวถัดๆไปนะคะ เราจะทำแบบถักวนนะคะ โดยไม่มีรอยต่อนะคะ เพราะว่าหมวกใบนี้แอดมินก็จะไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ เราจะถักวนไปเหมือนน้ำหมนนะคะ ถักลงไปนะคะ จากนั้นนะคะโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราทำ V ทุกหลักค่ะ จนกว่าเราจะจบรอบนะคะ สำหรับ V นะคะ เราก็ลงลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมค่ะ ค่ะสำหรับไหมวันนี้นะคะแอดมินอาจจะใช้สีไหมที่ทึบนะคะ แล้วก็บวกกับอากาศที่นี่นะคะ ก็จะมีแดดบ้างครึ้มบ้างนะคะ พอดีไม่ได้แสงสักเท่าไหร่นะคะ บางทีก็มีแสงบางทีก็ไม่มีแสงนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ตรงนี้แอดมินต้องขออภัยนะคะ แต่ถ้า ผิดพลาดตรงไหนนะคะ หรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะแอดมินต้องกราบขออภัยณที่นี้นะคะ แต่แอดมินก็มี pattern ลายนะคะ เขียนไว้ให้ทุกๆรอบนะคะ
Feels like love, even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Oh. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
ถัดไปนะคะ เมื่อเราถึงรอบที่สามนะคะ เราจะถักวนเลยนะคะ เราก็ถัก X นะคะ หรือว่าถักลายคอทอสลับกันกับ V นะคะ หรือว่าลายคอทอสลับกับคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะไม่มีช่วงรอยต่อระหว่างจบแถวนะคะ ให้ให้เราหาที่เน้นจุดมาเน้นจุดไว้นะคะ ในหลักแรกแบบนี้นะคะ เสมอนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าตรงไหนจบรอบนะคะ จากนั้นในรอบที่สามนะคะ เราก็ทำลายคอทอนะคะ สลับกับลาย V นะคะ สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบนะคะ ในแถวที่สาม หรือว่ารอบที่สามนั่นเองค่ะ
This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
ต่อไปค่ะ เราดำเนินมาถึงรอบที่สี่นะคะ สำหรับรอบที่สี่นะคะ เราก็จะทำ V สลับกับ สอง เอ็กซ์ นะคะ สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบนะคะ ตรงนี้หลักแรกนะคะ เราลง V เรียบร้อยนะคะ ต่อไปหลักที่สองค่ะ คอทอหนึ่งครั้ง หลักที่สามค่ะ คอทอหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็หลักที่สี่ลง V ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำสลับกันแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know feels like
ต่อไปค่ะเป็นรอบที่ห้านะคะ รอบที่ห้าก็ลงลายคอทอนะคะ หรือว่าลาย X นะคะ สองครั้งนะคะ หรือว่าสองครั้งในแต่ละหลักนะคะ แล้วก็ V ค่ะ คอทอหนึ่งครั้ง หนึ่งหลัก คอทอหลักถัดไปหนึ่งครั้งนะคะ สองหลักนะคะ ต่อไปหลักที่สามค่ะ ลง V ค่ะ ลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ ถัดไปนะคะ ลงลายคอทอนะคะ แต่ละหลักนะคะ สามหลักค่ะ หรือว่าลาย X แต่ละหลักนะคะ สามหลักค่ะ จากนั้น เราก็จะทำ V ค่ะ หรือว่าลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ จากนั้นถัดไปนะคะ ให้เราลงลาย
When we started.
สาม เอ็กซ์ นะคะ หรือว่าลายคอทอสามครั้งแต่ละหลักนะคะ สลับกับ V นะคะ สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
That summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime?
ต่อไปค่ะเป็นรอบที่หกนะคะ รอบที่หกนะคะ สองหลักแรกนะคะ หลักแรกเราจะทำลายคอทอหนึ่งหลักค่ะ หลักที่สองให้เราลง V ค่ะ
Trembling and building up from deep inside. Feels like
ต่อไปนะคะ หลักที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หกนะคะ ให้เราลงลายคอทอแต่ละหลักนะคะ สี่ สี่หลักนะคะ แต่ละหลักนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ เมื่อทำลายคอทอสี่หลักแต่ละหลักเรียบร้อยนะคะ ให้เราลง V ค่ะ จากนั้นพอเราลง V เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ลงลายคอทอแต่ละหลักสี่หลักค่ะ แล้วก็สลับกันกับ V นะคะ แล้วก็สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
At the same time, how you take my breath away.
ต่อไปค่ะ รอบที่เจ็ดนะคะ ให้เราลง หก เอ็กซ์ กับ V นะคะ สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Go out sometime. You don't have to tell me twice. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love.
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my
ต่อไปนะคะเป็นรอบที่แปดค่ะรอบที่แปดนะคะสี่หลักแรกนะคะสามหลักแรกลงลายคอทอแต่ละหลักไว้ก่อนนะคะส่วนหลักที่สี่เราก็จะลง V ค่ะ
Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda
ต่อไปค่ะรอบที่แปดนะคะรอบที่แปดนะคะให้ลงลายคอทอสามครั้งนะคะแต่ละหลักนะคะ ต่อไปหลักที่สี่นะคะให้เราลง V ค่ะคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ จากนั้นนะคะให้เราลงลาย คอทอเจ็ดครั้งแต่ละหลักนะคะสลับกันกับ V จนกว่าเราจะจบรอบค่ะ ต่อไปเป็นรอบที่เก้าค่ะให้เราลงลาย คอทอหกครั้งนะคะแต่ละหลักค่ะหรือว่าลาย X หก X นะคะแต่ละหลักนะคะ หลักที่เจ็ดให้เราลง V ค่ะ จากนั้นนะคะหลักที่แปดไปนะคะให้เราทำ แปด เอ็กซ์ แต่ละหลักสลับกันกับ V นะคะสลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight.
ค่ะถัดไปนะคะรอบที่สิบค่ะรอบที่สิบนะคะสองหลักแรกนะคะหลักแรกลงลายคอทอค่ะหลักที่สองลง V นะคะ คอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะจากนั้น หลักที่สามไปนะคะให้เราลง เก้า เอ็กซ์ แต่ละหลักนะคะสลับกันกับ V นะคะสลับกันไปนะคะจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh Yeah, can't explain.
ต่อไปค่ะรอบที่ สิบเอ็ด นะคะ สามหลักแรกนะคะ ลงลายคอทอแต่ละหลักค่ะ หลักที่สี่ให้เราลง V ค่ะ หรือว่าลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากหลักที่ห้าไปนะคะ ให้เราลง สิบ เอ็กซ์ นะคะ หรือว่าลายคอทอ สิบ ครั้งแต่ละหลักนะคะ สลับกันกับ V นะคะ สลับกันไปนะคะ จนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
ค่ะ จบจากรอบที่ สิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่มีการเพิ่มหลักแล้วนะคะ เราก็จะถัก ลายคอทอแต่ละหลักวนไปนะคะ เพราะว่าเราจะไม่มีการเพิ่มหลักแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้จะได้ขนาดไซส์พอดีนะคะ กับหัวของเรานะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้สามารถถักเพิ่มจำนวน V เข้าไปนะคะต่อไปนะคะเป็นแถวที่ สิบสอง ถึงแถวที่ สิบสี่ นะคะจำนวน สาม รอบนี้นะคะ ให้เราลงลายคอทอแต่ละหลักนะคะ จนกว่าเราจะจบรอบ สาม รอบค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know feels like love. Cupid made a shot straight into my heart.
ต่อไปนะคะเป็นรอบที่ สิบห้า นะคะ เราก็จะลงลายคอทอนะคะ เจ็ด ครั้งนะคะ แต่ละหลักนะคะ หลักที่ แปด ให้เราลง V นะคะ หรือว่าลายคอทอสองครั้งในหลักเดิมนะคะ จากนั้นไปนะคะ ให้เราลงลายคอทอ สิบเอ็ด ครั้งนะคะ แล้วก็สลับกันกับ V นะคะ สลับกันไปนะคะ จนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight.
ค่ะถัดไปนะคะ หลังจากเราจบแถวที่ สิบห้า เรียบร้อยนะคะ แถวที่ สิบหก นะคะ ถึง ยี่สิบเก้า จะเป็นส่วนตรงกลางของหมวกนะคะ เราก็จะถักลายคอทอแต่ละหลักนะคะ วนไปนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ แถวนะคะ แล้วก็สำหรับใครอยากได้ความยาวนะคะ ยาวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สามนะคะ เราก็จะทำส่วน ปลีกนะคะของหมวกออกไปนะคะ แอดมินก็จะขยายแค่แถวเดียวนะคะ แถวถัดไปเราก็จะถัก ไม่ต้องขยายหลักนะคะ ถัดไปนะคะ รอบที่ สามสิบ นะคะ รอบที่ สามสิบ นะคะ ให้เราลงลายคอทอนะคะ สองครั้งแต่ละหลักนะคะ สลับกับ V นะคะ จนกว่าเราจะจบรอบนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นการขยายปีกออกไปนะคะ ด้วยการ ให้ตัวปลายของหมวกนะคะ ปีกของหมวกเนี่ยนะคะ ใหญ่ออกไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า หลังจากตรงนี้ไปแอดมินแค่จะทำโค้งเข้าหาตัวหมวกนะคะ
You wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies.
ค่ะจากเราจบรอบแถวที่ สามสิบ เรียบร้อยนะคะ รอบที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก นะคะ ให้เราลงลายคอทอแต่ละหลักนะคะ ทำถักวนไปนะคะ ให้ได้ทั้งหมด หก รอบนะคะ สำหรับรอบที่ สามสิบหก นะคะ แอดมินจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทีนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีหรือว่าทำสีล้วนก็สามารถดีไซน์ในสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ
Sure, all I know. This love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until
รอบที่ สามสิบหก นะคะ แอดมินก็จะเปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
ค่ะทีนี้นะคะเมื่อแอดมินจบนะคะแถวแล้วนะคะ รอบที่ สามสิบหก นะคะแอดมินก็จะพลิกงานออกมาส่วนด้านนอกตรงนี้นะคะ คือตรงนี้นะคะแอดมินว่าถ้ามันเป็นรูปแบบนี้มันไม่สวยนะคะ ถ้าเราพับโค้งขึ้นไปทีนี้แอดมินก็จะทำลาย slip stitch นะคะ แต่ละหลักวนไปนะคะ จนกว่าเราจะจบรอบค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me.
ค่ะทีนี้นะคะก็เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยนะคะ จากนั้นตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วก็นำเข็มนะคะ มาซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะถักมาถึงตอนนี้นะคะ หรือว่าดูมาถึงตอนนี้นะคะแอดมินต้องกราบขอบพระคุณอย่างมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าแอดมินทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะแอดมินต้องกราบขอเอ่อขออภัยณส่วนนี้นะคะ แล้วก็อยากฝากทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจด้วยให้แอดมินด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแอดมินด้วยนะคะ แอดมินก็จะได้พัฒนาคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, it feels like love. This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh, you said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh.